สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนเชื่อว่าตอนนี้น่าจะเหลือเพียงแค่2รายชื่อเท่านั้น ที่มีโอกาสเข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ลิเวอร์พูล ฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าว ด้านการย้ายทีมชื่อดังชาวอิตาลีได้ออกมาฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแหกว่า ในตอนนี้ตัวของเขานั้นเชื่อว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์นั้นไม่น่าจะหนีไปจาก2รายชื่อนี้อย่างแน่นอนนั่นก็คือชาบี อลอนโซผู้จัดการทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนและโรแบร์โต เดเซบีกุนซือไบรตัน ซึ่งในตอนนี้กุนซือทั้งสองคนนี้ก็ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งและเต็งสองตามลำดับ แต่ถึงอย่างนั้นลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องได้ตัวผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่เสียก่อน จากนั้นขั้นตอนการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ถึงจะเริ่มต้นขึ้น โดยเป็นที่รู้กันดีว่าในตอนนี้ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้น ได้ประกาศวางมือจากลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยมีทีมงานสตาฟของเขานั้นก็ลาออกตามไปด้วยแบบยกทีม และที่สำคัญที่สุดก็คือทางด้านของยอร์กชมัตเก้ผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลนั้น ก็ประกาศว่าจะไม่เซ็นสัญญาถาวรกับลิเวอร์พูลและจะลาออกจากทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ด้วยอีกคน ซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลจะไม่เหลือคนทำทีมอีกต่อไปแล้ว แม้แต่คนเดียว หลังจบฤดูกาลนี้ โดยล่าสุดทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ในรายการกิมสปอร์ตโดยกล่าวว่า ผมยังคงยืนยันอย่างชัดเจนว่าชาบี อลอนโซผู้จัดการทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนและโรแบร์โต เดเซบีกุนซือไบรตันคือ2รายชื่อที่มีโอกาสจะกลายเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่มากที่สุด แน่นอนว่าลิเวอร์พูลมีรายชื่อผู้จัดการทีมมากมายที่อยู่มอในลิสต์รายชื่อของพวกเขา แต่ผมแน่ใจกุนซือคนใหม่จะไม่หนีไปจาก2คนนี้อย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงจุดนั้นลิเวอร์พูลยังมีงานใหญ่ที่ต้องทำนั่นก็คือการแต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ให้เสร็จสิ้นเสียก่อน จากนั้นถึงจะตัดสินใจได้ว่าใครจะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่กันแน่ ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีปัญหามากมายภายในเกี่ยวกับการสรรหาคนมาทำทีม พวกเขามีโปรเจกต์ใหม่อีกหลายเรื่องให้ตัดสินใจไม่ใช่แค่การแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่เท่านั้น ซึ่งนั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมจนป่านนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีความชัดเจนอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่ององค์ผู้จัดการทีมคนใหม่ และลิเวอร์พูลอาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรสำหรับจัดการเรื่องดังกล่าวนี้ในแง่ของการเข้ามาแทนที่ตำแหน่ง ผู้อำนวยการกีฬาต่อจากยอร์กชมัตเก้นั้นลิเวอร์พูลมีตัวเลือกอย่างริชาร์ดฮิลจากบอร์นมัธ ทิมสไตเทนจากเวสต์แฮม หรือแม้แต่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาที่ถูกมองว่ามีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันและกรอบเวลาที่ผมมองเอาไว้ก็คือลิเวอร์พูลจะได้ตัวผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ภายใน2เดือนต่อจากนี้ และจะได้ตัวผู้จัดการทีมคนใหม่ก่อนปิดฤดูกาลนิดหน่อยดังนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลบ้างนั้น คงต้องมารอดูกันอีกที ลิเวอร์พูลอาจจะต้องเสียเงินเพิ่ม 70 ล้านยูโรถ้าหากได้ตัวชาบีอลอนโซมาเป็นผู้จัดการทีมแต่จะเป็นการเสียเงินที่คุ้มค่าสโมสรลิเวอร์พูลทีมขวัญใจมหาชนชาวไทยมีแนวโน้มที่จะสามารถขยับเข้าใกล้การคว้าตัวฟลอริอันเวิร์ตซูเปอร์สตาร์ของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเข้าไปอีกขั้นถ้าหากว่าทีมของพวกเขานั้นสามารถแต่งตั้งชาบีอลอนโซเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมได้ในฤดูกาลหน้านั่นก็เพราะว่าในตอนนี้มีความชัดเจนแล้วว่าเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมันต้องการย้ายติดสอยห้อยตามชาบีอลอนโซไปเป็นลูกทีมด้วยที่สโมสรใหม่ ไม่ว่ากุนซือชาวสเปนรายนี้จะย้ายไปคุมสโมสรไหนก็ตามที โดยเป็นที่รู้กันดีว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลคือทีมที่แสดงความสนใจและต้องการที่จะคว้าตัวชาบีอลอนโซเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากและสื่อหลายสำนักต่างก็ยกให้ชาบีอลอนโซนั้นเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะเข้ามารับงานเป็นกุนซือคนใหม่ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน ซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้เริ่มมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกุนซือรายนี้ออกมาให้เห็นเป็นระยะๆแล้วโดยตามรายงานระบุชาบีอลอนโซนั้นรู้ดีว่าทางด้านของฟลอเรียนเวิร์ตนักเตะที่ตัวของเขาปั้นขึ้นมาจนโด่งดังนั้น ต้องการที่จะตามมาร่วมงานกับตัวเขาที่ลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันและเชื่อได้ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับชาบีอลอนโซเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ได้แล้วหลักก็นักเตะรายแรกที่ทางชาบีอลอนโซจะดึงตัวมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยนั้นก็คือฟลอเรียนเวิร์ตอย่างแน่นอน โดยคาดว่าทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นน่าจะตั้งราคาขายนักเตะรายนี้ขั้นต่ำ ที่ 70 ล้านยูโรหรือ 63 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยซึ่งนั่นคือที่มีของประโยคที่ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลได้ตัวชาบีอลอนโซมาเป็นผู้จัดการทีมพวกเขาจะต้องเสียเงิน 70 ล้านยูโรนั่นเองแต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าดินการย้ายทีมของฟลอเรียนเวิร์ตนั้นจะเป็นประโยชน์สำหรับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเพราะก่อนหน้านี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นรายนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ในตอนนั้นทางด้านของชาบีอลอนโซยืนยันว่าจะไม่มีทางปล่อยตัวกองกลางคอนอสำคัญรายนี้ออกจากทีม โดยเด็ดขาดทำให้ในตอนนั้นลิเวอร์พูลไม่มีโอกาสเข้าใกล้นักเตะรายนี้เลยแม้แต่น้อยแต่ถึงงออย่างนั้นก็มีรายงานว่าทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั้นกำลังเตรียมที่จะต่อสัญญาระยะยาวเพิ่มเติมให้กับฟลอเรียนเวิร์ตและใส่ค่าฉีกสัญญาจำนวนมหาศาลเข้าไปในท้ายสัญญาด้วยและตัวเลขค่าตัวของเขานั้น อาจจะถูกโกงไปไกลถึง130 ล้านยูโรเลยก็เป็นไปได้ถ้าหากมีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามการที่ฟลอเรียนเวิร์ต ต้องการที่จะย้ายมาร่วมทีมกับชาบีอลอนโซที่ลิเวอร์พูลนั้นก็ทำให้เชื่อได้ว่าไม่น่าจะมีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่เกิดขึ้นและลิเวอร์พูลอาจจะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในราคาที่สมเหตุสมผลก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจำเป็นจะต้องแต่งตั้งชาบีอลอนโซเป็นกุนซือลิเวอร์พูลคนใหม่ ให้ได้เสียก่อนเพราะถ้าชาบีอลอนโซย้ายมาทำงานที่ลิเวอร์พูลยังไงทางด้านของฟลอเรียนเวิร์ตก็คงจะต้องตามมาด้วยอย่างแน่นอน แกรี่เนวิลเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับเข้าสู่ยุคตกต่ำไปอีก 30 ปีถ้าหากพวกเขาไม่มีเจอร์เก้นคล็อปคุมทีมอีกต่อไปแล้วแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาทีมปีศาจแดงและพิธีกรฝีปากกล้าทางช่องสกายสปอร์ตยังคงท้อปอมอย่างต่อเนื่องกับสายงานการเป็นนักวิจารณ์ของตัวเองหลังจากที่ล่าสุดตัวของเขานั้นได้หยอกล้อกับทางด้านของเจมี่คาราเกอร์เพื่อนซี้ของเขาว่าลิเวอร์พูลจะซวยไปอีก 30 ปีเมื่อเจอร์เก้นคล็อปลาออกจากสโมสรและคำพูดดังกล่าวนี้เองก็กำลังสร้างความไม่พอใจให้กับกองเชียร์ลิเวอร์พูลในต่างประเทศเป็นจำนวนมากว่าแกรี่เนวิลนั้นได้ดูถูกทีมลิเวอร์พูล โดยที่ไม่ดูสภาพของทีมตัวเองเลยแม้แต่น้อยว่าตอนนี้ตกต่ำไปถึงขั้นไหนแล้วโดยหลังจากที่มีข่าวว่าทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปได้ประกาศวางมือ จากลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ทางด้านของแกรี่เนวิลนั้นก็อดใจไม่ได้ที่จะต้องส่งข้อความแซวทางด้านของเจมี่คาราเกอร์ว่าลิเวอร์พูล เตรียมที่จะตกต่ำไปอีก 30 ปีได้เลยซึ่งข้อความดังกล่าวนี้ก็เป็นทางด้านขององค์เจมี่คาราเกอร์เป็นผู้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ในรายการพอดแคสต์ที่ทูฟุตบอลโดยกล่าวว่าผมตื่นมาตอนเช้าของอีกวันและได้ทราบการประกาศอำลาทีมลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยช่วงดึกของวันเดียวกันแกรี่เนวิลได้ส่งข้อความมาหาผมและบอกว่าตัวของเขานั้นก็เล่นสกีอยู่ที่เดียวกับผมซึ่งผมก็งงว่าแกรี่เนวิลนั้นรู้ได้ยังไงว่าผมมาเที่ยวที่นี่แต่เรื่องนั้นมันไม่สำคัญเพราะหลังจากนั้นแกรี่เนวิลก็ส่งข้อความมาหาผมอีกครั้งและบอกว่าคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าเจอร์เก้นคล็อปประกาศลาทีมไปแล้ว ซึ่งผมก็ตอบว่าใช่ จากนั้นเขาก็จัดหนักข้อความใส่ผมในทันทีว่าผมรู้ว่าคุณกำลังช็อกกับข่าวนี้แต่คุณเชื่อผมเถอะว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาตกต่ำไปอีก 30 ปีอย่างแน่นอนเมื่อไม่มีเจอร์เกน คล็อปเป็นผู้จัดการทีมอีกต่อไปแล้วโดยเจมี่คาราเกอร์กล่าวต่อไปว่า ผมยืนยันได้เลยว่าข้อความดังกล่าวของแกรี่เนวิลนั้นความหมายของเขาคือคำชื่นชมที่มีต่อเจอร์เกนคล็อป เขาบอกกับผมว่าเจอร์เกนคล็อปเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมและการพาลิเวอร์พูลกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่งนั้นมันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าเหลือเชื่อเขาเป็นบุคคลที่สามารถเชื่อมโยงลิเวอร์พูลเมืองแฟนบอลทีมสปิริตทุกอย่างได้อย่างไม่น่าเชื่อในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมาเขาสร้างลิเวอร์พูล จากทีมที่ลุ้นจบท็อปโฟร์ก็เหนื่อยแล้ว ให้กลายเป็นทีมลุ้นแชมป์ในทุกๆฤดูกาลซึ่งไม่มีใครอีกแล้วที่จะทำได้แบบเขาและการที่ลิเวอร์พูลจะต้องเสียเจอร์เก้นคล็อปออกจากทีมไปนั้นลิเวอร์พูลจะไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน แกรี่เนวิลได้ยกตัวอย่างให้ผมฟังว่าการที่ลิเวอร์พูลกำลังจะเสียเจอร์เก้นคล็อปไปนั้นมันก็เหมือนกับวันที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันประกาศวางมือจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหลังจากนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่สามารถกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกเลยและตอนนี้เวลามันก็ผ่านมาเป็น10 ปีแล้วที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห่างหายจากการคว้าแชมป์ลีกดังนั้นตัวของเขาจึงเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลกำลังจะกลับไปสู่ยุคตกต่ำอีกครั้งและจะไม่เฉียดเข้าใกล้การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปอีกไม่ต่ำกว่า 30 ปีอย่างแน่นอน คอเนอร์ แบรดลีย์ยืนยันเคยปฏิเสธ ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซี แถมยอมหยุดพักการเรียน เพื่อให้ได้เป็นนักเตะลิเวอร์พูลคอเนอร์ แบรดลีย์แบ็กขวาดาวรุ่งของลิเวอร์พูลที่กำลังดังเป็นพลุแตกอยู่ในเวลานี้ได้ออกมาพูดถึงเส้นทางของตัวเขาก่อนที่จะได้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนั้นว่าในช่วงก่อนหน้านี้ตัวของเขานั้น ได้มีการตัดสินใจครั้งสำคัญยอในชีวิตหลายต่อหลายครั้งทั้งที่ในตอนนั้นตัวของเขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น แต่สำหรับในตอนนั้นจุดยืนของเขามีความชัดเจนอยู่เรื่องเดียว ก็คือจะต้องเข้ามาร่วมทีมเยาวชนใน อะคาเดมีของสโมสรลิเวอร์พูลให้ได้เท่านั้น เพราะมันเป็นความฝันของเขามาเป็นเวลานานแล้ว และตัวของเขานั้นก็ได้เดิมพันทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเอาไว้กับสโมสรลิเวอร์พูล โดยคอเนอร์ แบรดลีย์เด็กหนุ่มที่ในเคาน์ตีไทโรน และมีความฝันที่อยากจะเป็นนักฟุตอาชีพ ในอนาคตนั้นได้เริ่มต้นอาชีพการแรงค้าของเขากับสโมสร ดันแกนอนสวิฟต์ในปี 2019 และติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีในทันที และในตอนนั้นคอเนอร์ แบรดลีย์ก็ได้รับความสนใจทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีที่ต่างก็อยากได้ตัวแบ็คขวาร่างผอมบางรายนี้ไปร่วมทีม ด้วยใช่ผมยืนยันได้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง ตอนนั้นผมเล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์ในนิวรี และหลังจากนั้นผมก็ได้รู้ว่ามีแมวมองของเซาท์แฮมป์ตัน เชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาดูฟอร์มการเล่นของผม และหลังจากนั้นไม่นานทั้งเชลซี และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ติดต่อมาที่ตัวผมและบอกว่าอยากได้ตัวผมไปร่วมทีมด้วยในฐานะนักเตะเยาวชน เพราะตอนนั้นผมเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 15 ปีเท่านั้น แต่ในตอนนั้นเป้าหมายของผมคือการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลให้ได้แม้ว่า ผมจะไม่ชอบเท่าไหร่นักแต่ผมก็ได้ไปทดสอบฝีเท้ากับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเซาท์แฮมป์ตันแต่ใจจริงแล้ว ผมเลือกลิเวอร์พูลไปแล้ว เพราะเป็นทีมที่ผมติดตามเชียร์มาตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นเด็กและครอบครัวของผม นั้นก็ชื่นชอบลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันคือแรงผลักดันชั้นดีของผมที่ว่าจะต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้เข้าร่วมสโมสรลิเวอร์พูลตามที่ต้องการ ผมเดินทางจากไอร์แลนด์เหนือเพื่อไปทดสอบฝีเท้ากับลิเวอร์พูลด้วยตัวของผมเองโชคดีที่พวกเขาเห็นความสามารถ และตัดสินใจรับผมเข้าร่วมทีมอะคาเดมีแต่ในตอนนั้น ผมยังเรียนอยู่ที่ Christian Brothers Grammar School ในไอร์แลนด์เหนือจากนั้น ผมจึงตัดสินใจหยุดพักการเรียนไปก่อนเพื่อมาตามความฝันที่ลิเวอร์พูล ผมยอมรับว่า 4 ปีที่ลิเวอร์พูลนั้นสำหรับผมแล้วมันยากลำบากมากๆ แต่โชคดีที่ปีนี้ผมได้รับโอกาสเรียกติดทีมชุดใหญ่ ทำให้ปีนี้กลายเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับตัวผม ผมได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ตามที่ฝันเอาไว้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมโตเป็นผู้ใหญ่นิดหน่อย และสามารถทำงานหนักเหมือนกับนักเตะอาวุโสภายในทีมคนอื่นๆได้ และเมื่อผมสามารถคว้าโอกาสเอาไว้ได้ และโชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีจนได้รับคำชมอย่างมากมายนั้น มันทำให้ผมรู้ได้เลยว่าผมทำถูกแล้วที่ตัดสินใจปฏิเสธทีมใหญ่ๆ ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีแน่นอนว่าการตัดสินใจพักการเรียนไปนั้นในตอนแรกที่บ้านของผมไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นัก แต่ในตอนนี้ทุกคนภูมิใจในตัวของผมเป็นอย่างมาก และผมก็คิดว่าการตัดสินใจเลือกเข้ามาเป็นนักเตะอะคาเดมีของลิเวอร์พูลในวันนั้นคือการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของผม คอนเนอร์ แบรดลีย์กล่าวกับ Belfast Telegraph สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ